สิ่งสำคัญอีกประการหนึ่งในการใช้รถใช้ถนนร่วมกัน ทุกคนต้องมีส่วนร่วมในการรับผิดชอบเพื่อไม่ให้เกิดอุบัติเหตุต่อตัวเองและผู้อื่น โดยยึดถือปฏิบัติอย่างมีจิตสำนึกที่ดี จึงจะลดความรุนแรงของอุบัติเหตุทางการจราจรได้ เพราะฉะนั้น ผู้ขับขี่ควรทราบและปฏิบัติตามกฎจราจรอย่างเคร่งครัด อันได้แก่ หนึ่ง ลักษณะของรถจักรยานยนต์ต้องมีอุปกรณ์ส่วนควบที่สมบูรณ์พร้อมใช้งาน สอง การขับขี่ต้องชิดขอบทางด้านซ้าย ไหล่ทาง หรือที่จัดไว้เป็นช่องเดินรถจักรยานยนต์โดยเฉพาะ ตามความเร็วที่กฎหมายกำหนด สาม การเลี้ยว การเปลี่ยนช่องทาง ต้องให้สัญญาณไฟเลี้ยวล่วงหน้าไม่น้อยกว่า สามสิบ เมตร สี่ การผ่านทางร่วมทางแยก ต้องชะลอความเร็ว ดูเครื่องหมายหรือสัญญาณต่างๆว่า ทางใดมีสิทธิ์ในทางก่อน แล้วจึงขับขี่ไปด้วยความระมัดระวัง เครื่องหมายจราจรที่ติดตั้งอยู่ในทางเดินรถ ไม่ว่าจะเป็นเครื่องหมายประเภทบังคับ เตือน แนะนำเส้นทาง จะทำให้ผู้ขับขี่ใช้ความเร็วได้เหมาะสม เลือกช่องทางเดินรถได้อย่างถูกต้อง และต้องปฏิบัติอย่างเคร่งครัด ตามความหมายของสัญญาณไฟ ป้าย เช่น ป้ายหยุดหรือเส้นหยุด ควรหยุดรถบริเวณป้ายหรือเส้นหยุด แล้วขับผ่านทางแยกนั้นไป เป็นต้น การปฏิบัติตามกฎจราจรนั้น ถือว่าเป็นสิ่งที่ผู้ใช้รถใช้ถนนต้องทำอย่างเคร่งครัด สิ่งควรปฏิบัติตามควบคู่ไปด้วยนั้นคือ มารยาทและน้ำใจให้กัน จึงจะถือได้ว่าเป็นผู้ขับขี่ที่น่ายกย่อง